สวัสดี สวัสดี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะพี่น้อง เต็มจานอยู่นี่ บักนาวพี่น้องมะนาว ฟังเสียงเด้อว่าแม่นนางเอกหมอลำยายข้าวหอม ยายของน้องข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะ มื้อนี้ ส่งงานพี่ยูก่อนพี่น้อง มื้อนี้มีคลิป เล่าฝันพร้อมกินบักนาวมะนาว แก้ไอพี่น้อง ทั้งไอ ทั้งเป็นหวัดเนาะ คอแหบทั้งคันก็กินยาเรียบร้อยแล้วล่ะ 3-4 มื้อแล้วเนาะ ก็นอนบ่ได้เต็มที่ดอกเทื่อละ2ชั่วโมงเทื่อละชั่วโมงก็ไอก็ลุกขึ้นมากินยากับบักนาว กินอยู่นี่เบิดบักนาวสิพอสวนหนึ่งล่ะพี่น้องนี่สวนที่สองนี่ เนาะ หมู่เพิ่นก็เก็บมาไว้ให้ กินไปจิบไปเว้าความฝันไปนำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบีบน้ำมันลงคอกันเนาะ แก้คันคอก็สิได้เล่าความฝันต่อไปนำ บีบเอาน้ำมะนาวลงคอกันเด้อพี่น้องได้หลายคำแล้ว มื้อนี้ <coughs> หมดสิพอ10หน่วยแล้วล่ะ กะว่าคันใหญ่ก็บีบลงคอ กินยาหมอยา ทาคอ กล้วยดิบก็พองพี่น้อง กล้วยดิบก็เบิดหลายหน่วยล่ะ บ่ทันได้ถ้วน ตั้ง5-6มื้อตั้งเป็นอาทิตย์พู้นล่ะคือ อากาศหนาวมาเยือนเป็นโลด แพ้ควันบุหรี่แหน่หยังแหน่เนาะก็เลยเป็นหวัด แล้วก็คอแหบคอแห้งก็เลยงดการไลฟ์สดอยู่ ว่าจะหลายมื้ออยู่ เห็นบอกว่า มีคนบอกว่าไม่เห็นไลฟ์หลายวันแล้วบ่ได้ไลฟ์นะคะงดการไลฟ์ไว้ก่อนเนาะนะคะ ก็เลยบ่มีคลิป <coughs> ก็เลยตัดสินใจอ่ะ ไหนๆมันนอนไม่หลับแล้วก็ลุกขึ้นมาปาดมะนาวกินให้มันหายคันคอ กินยาฆ่าเชื้อแล้วก็ หลายอย่างเนาะยา3 4 5ชุดพู้นล่ะเบิดเงิน400-500ละพี่น้องกับหลานน้อย แต่ว่าก็ บ่หม่มบักนาวไม่พ้นมะนาวบีบน้ำลงคอ แล้วก็ สลับกับกล้วยดิบเนาะกล้วยอ่อนๆกล้วยดิบกล้วยกลางๆ กล้วยที่มีเนื้อมีนวลแล้วกลางๆรุ่นกลางๆมันก็จะออกฝาดๆจักหน่อย จิ้มเกลือบีบน้ำมะนาวลงคอ แล้วก็จะเล่าความฝันด้วยเนาะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้ได้จัก8นาทีนะคะ อ้ายส้มแฮง กินมื้อนี้เบิดจังว่าเข้าห้องน้ำหลายเทื่อแล้ว แต่ก็ต้องกินเนาะพี่น้องนะคะเพราะว่าเฮ็ดให้เป็นคลิป ขออภัย เฮ็ดให้แก้ไอว่าสิเว้าผิดว่าผิดขออภัย กินจนว่าบ่ฮู้ว่าบักนาวสิเบิดไปจักสวนแล้วเนาะ ก็เล่าความฝันไปนำก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือเปลือกแก้วมังกรเนาะ แก้วมังกร หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้องหลายมื้อแล้วเนาะถ้าความสักหน่อย 3-4 มื้อก่อนที่สิเป็นหวัดคัดจมูกนี่ล่ะ ก่อนสิไปถ่ายบัตรพาน้องข้าวหอมไปถ่ายบัตรอายุ7ขวบ บัดทีนี้ เปลือกแก้วมังกร เพราะว่าอันเอาออกจากจานบ่ทันได้เบิดปานใดแต่ว่าเอามันก็เพิ่งจะกินแล้วหั้นเอาเกลือใส่ ก็เลยมีสีม่วง พาน้องข้าวหอมไปถ่ายบัตรประชาชน มื้อ 4-5 มื้อประมาณ4มื้อคืนหลัง เว้าไปก็บีบน้ำบักนาวใส่คอไป <coughs> แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำไป <laughs> ถามว่าทำไมไม่ กินได้ทั้งคืนแหละพี่น้องแต่ว่ามันก็เจ็บท้องกินมากๆมันก็เข้าห้องน้ำได้ เลยสิมาเว้าเรื่องความฝัน <coughs> เดี๋ยว8นาทีนั่นล่ะนะคะจะเอาแค่8นาทีเนาะตอนนี้มันก็อยู่ที่สิเข้า5นาทีแล้วเนาะ แต่ว่ามันได้คันคอก่อนต้องบีบน้ำบักนาวกับเกลือรัดเนาะพี่น้อง เบิดเงินค่าหมอเบิดเกือบ500แล้ว หน่วยหนึ่งนี่ปาดนี่ นี่ใกล้จะเบิดหน่วยแล้ว กินอยู่เรื่อยๆเด้พี่น้องจิบอยู่เรื่อยๆ กินทั้งนวลกินทั้งน้ำ โอ้ย บักนาว บักม่วง กล้วยดิบโอ้ยสารพัด บ่หาย ยาหมอต้องครบขวนถ้วนมันอาทิตย์หนึ่งพุ่นล่ะคิดว่าเนาะพี่น้อง เล่าความฝันก่อนบัดทีนี้3-4 มื้อคืนหลังก่อนที่จะพาน้องข้าวหอมไป ถ่ายบัตรอายุ7ขวบ อาทิตย์ที่แล้วล่ะพี่น้อง <coughs> ยามคืน นอน ฝัน ในความคิดก็บ่ได้คิดอิหยังเด้ก่อนสินอนเนาะ กระเป๋าใบลายๆ ใบดำๆ ที่พายดีๆราคา 6,000 บาทกระเป๋าใบนั้น ในความฝันเรื่องจริงก็ 6,000 นั่นล่ะพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นซื้อมาให้แม่ ซื้อมาให้สองใบ ใบหนึ่งเป็นกระเป๋าตังค์ ราคา 3,000 อีกใบหนึ่งเป็นกระเป๋าพาย แบบงามๆ พุ้นล่ะ เพิ่นได้โบนัส คนกรุงเทพฯ เขาจะมักพายของมียี่ห้อ บ่คือชาวบ้านเฮาดอก ยายหอมนี่มักพายแบบโลโซโลยโซยไปโลด ไปจั่งใดก็ไปได้เนาะ แม่ก็จ่มอยู่ว่า เอ้ย ซื้อเฮ็ดหยัง คือบ่ซื้ออย่างอื่น เป็นความสุขแหมแม่ ว่าซั่น ให้ของขวัญซื่อๆ สิเป็นหยัง เพิ่นว่า ความสุขได้โบนัส บ่เป็นเงินเดือน เพิ่นว่า รายได้พิเศษ เพิ่นว่า เพิ่นขายของพี่น้อง ขายสินค้าเครื่องไฟฟ้า เพิ่นเลยได้พิเศษ เพิ่นก็เลยซื้อให้ บัดทีนี้บ่ได้คิดหยังนำกระเป๋าเด้ ก็เลยว่าเจ้าของนี่รูดซิปกระเป๋าดู๋ ย้านมันพัง เว้าง่ายๆ ว่าย้านมันเสีย ย้านมันหาย กลัวมันจะหายนั่นล่ะ ความหมายเนาะ ทีนี้ในความฝันนั่น ผัดคือจั่งพายไปงานวัด งานวัด แต่ว่าในงานวัดนั่น ผัดคือจั่งเขาสิเลือกรางวัลอิหยังนี่ล่ะ หรือเลือกผู้แทนนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีหนังฉายก็บ่แม่น หรือจั่งใดก็บ่รู้ ในความฝันจำบ่ได้คักดอก แต่ว่ากระเป๋าที่พายไปนั่น ที่ยายหอมบอกว่าราคา 6,000 บาทน่ะ เสียพี่น้อง วางกระเป๋าไว้ จักผู้ใดลักเอากระเป๋าเนาะ ในกระเป๋านั่น มีบัตร มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าตังค์ อีกอย่างหนึ่งมันซ่อนกันอยู่ทางในพี่น้อง ในกระเป๋าตังค์ที่มันซ่อนอยู่ในกระเป๋าพายใบนั้น มันมีบัตรประชาชนอยู่ในหั้น สิไปกาผู้แทน หรือกาอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ ในความฝัน เห็นเขาไปกากันจึกจักจึกจัก กาเครื่องหมายกัน กากบาท เจ้าของก็ตกใจในความฝันเนาะ เอ้า ว่าซั่น ว่า กระเป๋าข้อยเสีย ว่าซั่น ว่าพี่น้อง จั่งใดจั่งจกกระเป๋ากางเกงออกมา เห็นบัตรประชาชนอยู่ในกระเป๋ากางเกง แต่กระเป๋าพายสองใบนั่นซ่อนอยู่นำกันนั่น เสีย ไม่เห็น หายไปแล้ว แต่บัตรประชาชนที่เคยใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์น่ะ ที่อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งน่ะนะ มันมีสองซับแม่นบ่พี่น้อง สองซ้อนแม่นบ่ กระเป๋าตังค์ต่างหาก กระเป๋าพายต่างหาก รูดซิปแล้วเรียบร้อย มีคนเอาไป มีคนลักกระเป๋าไป แต่ว่ากระเป๋าตังค์เฮาน่ะบ่เคยขาดบัตรประชาชน เพราะว่าเวลาเฮาไปไสมาไส เฮาก็จะต้องเอาใส่ในบัตรกระเป๋าตังค์อีกทีหนึ่งก่อน จั่งใส่กระเป๋าใหญ่อีกใบหนึ่งแม่นบ่พี่น้อง ในความฝันนั่น กลายเป็นว่าบัตรประชาชนนั่นอยู่ในกระเป๋ากางเกงได้จั่งใด หาจั่งใดก็บ่เห็น เอาถิ่มไว้ใต้โต๊ะ หม่องเขาสิกากบาทเลือกตั้ง บัดนี้เลยจกซ้ายจกขวาเพิ่นไปเห็นบัตรประชาชนเจ้าของ กับเงินสด200-300อยู่ในกระเป๋ากางเกง เลยยกขึ้นมาในความฝันแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องใบร้อยเด้ ใบร้อยสองสามใบ ยกใบร้อยขึ้นมาแดงจึ่งขึ่ง บาดนี้บัตรประชาชนติดขึ้นมานำใบร้อย ว้าย ว่าซั่น เจ้าของว่าในความฝันเนาะ จั่งใดจั่งเห็นบัตรประชาชนบาดทีนี้ ข้อยละตกใจเบิดว่าซั่น พี่น้อง บ่ได้ตกใจว่าอันกระเป๋าเจ้าของเสียเด้ กระเป๋าสองใบในความฝันนั่นราคา 9,000 แต่ว่าบ่ตกใจ เพราะว่าเจ้าของนั่นสิมากากบาทเลือกผู้แทน หรือเลือกตั้งอิหยังจักอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นล่ะ คล้ายๆ คือผู้แทนพี่น้อง เป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้ล่ะ ต้องมากา แต่ว่าในความที่จะกากบาทเลือกตั้งนั้น เราต้องใช้บัตรประชาชนแม่นบ่ ก่อนเราจะไปเลือกตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราต้องมีประชาชนแม่นบ่พี่น้อง แล้วยกความฝัน ยกบัตรประชาชนขึ้นพร้อมกับเงินสด 200-300 โอ้ย บ่แม่น ได้อยู่ดอก 300 อยู่ดอก คิดว่าในความฝัน ใบร้อยติดมือขึ้นมาอยู่ประมาณ 300 หรือใดนี่ล่ะ หลายใบอยู่ 300-400 พู้นล่ะ แต่ว่าแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง ใบร้อยนั่น แต่ว่าบัตรประชาชนผัดอยู่ในกลางใบร้อย ยกขึ้นมา จกออกมาจากถุงกางเกง แล้วยกขึ้นว่า ฉันเลือกตั้งได้ ฉันเลือกตั้งได้ ฉันมีสิทธิ์ กระเป๋าหายก็จริง แต่ว่าบัตรประชาชนฉันยังอยู่ ว่าซั่นพี่น้อง เลยยก ยก ยกแผ่แว่แผ่แว่อยู่บัตรประชาชนเจ้าของ ในความฝันนั้นก็เลยว่าสิไปเลือกตั้งนำเขาได้ ก็เลยสะเดิดขึ้นว่าเจ้าของนั่นโชว์บัตรประชาชนกับเงินใบร้อยแดงๆ หลายใบอยู่ บัตรประชาชนเจ้าของน่ะ บัดทีนี้สิเว้าเรื่องเลขบัตรประชาชนเนาะ หางบัตรประชาชน บ่เว้าหลายโตเด้พี่น้อง เว้าเอาสามโตสุดท้ายเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้านี่ก็เป็นแค่แนวทางเนาะนะคะ เที่ยวก่อนฝันเห็นป้าควร ลาวอายุ 58 59 มันก็ออก 59 ลาวกำลังเข้า 59 มันก็เป็นแค่แนวทาง มันก็คือผ่านมาแล้ว แต่งวดนี้ฝันเห็นบัตรประชาชนตัวเอง ซึ่งมันเคยอยู่ในกระเป๋าตังค์แล้วมันหาย แต่บัตรประชาชนมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงได้ยังไง แล้วก็มีเงินสดแดงๆ น่ะ ใบร้อยอีกสามสี่ใบพี่น้อง จกออกมามีทั้งเงินแดงๆ มีทั้งบัตรประชาชนเจ้าของ แต่ว่ามีแต่ใบร้อยเด้ บ่มีใบอื่น มีแต่ใบร้อย ยกขึ้นแผ่แว่แผ่แว่ เลขบัตรประชาชน 829 พี่น้องนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อนะคะ ฝากพี่น้องไว้ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเด้อพี่น้อง ยายหอมบ่ได้โชว์ตัวเลขนะคะ มีแต่เว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะ พร้อมนาวไปแก้หวัดเนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่าบ่มีวิดีโอสิอัพลงเนาะนะคะ เป็นไข้เป็นหวัด 2-3 มื้อแล้วนะคะ 4-5 มื้อนี่แล้วล่ะ บ่แม่น 2-3 มื้อ เพราะว่าฝันก่อนกะ 3-4 คืนนะคะ ย้านมันบ่ฝันอีกพี่น้อง ก็เลยสิเอาฝันนี่ล่ะมาเล่าสู่ฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุขในความฝันนี้เด้อนะคะ รหัสบัตรประชาชนนะคะ เลขลงท้าย 829 เด้อพี่น้องนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ คือความฝันของเจ้าของช่องเด้อพี่น้องนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อนะคะ โปรดพิจารณญาณในการรับชมเด้อนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ กินบักนาวแก้ง่วงแก้เจ็บคอไปในตัวก่อนเด้อพี่น้อง 5 ทุ่มแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม ขอให้เฮงๆ หมานๆ ปังๆ เด้อพี่น้องนะคะ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ ให้ร่ำให้รวยไปทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ